ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ใกล้จะเปิดตัวให้แฟนบอลได้ติดตามกันอีกแล้วครับแน่นอนว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่ถูกจับตามองมากพอสมควรเพราะว่าหลายๆชาติต่างมีขุมกำลังที่ลงตัวบวกกับดาวเตะบางคนนะครับอยู่ในจุดพีคมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมาซึ่งหนึ่งในทีมชาติที่ยังคงเป็นตัวเต็งเหมือนเดิมเช่นปีนี้ก็คือเยอรมันในฐานะเจ้าภาพที่หมายมั่นว่าจะประสบความสำเร็จในดินแดนของตัวเองให้จงได้ที่ผ่านมาพวกเขาอาจจะไม่ได้ถูกคาดการณ์ว่าเป็นทีมเบอร์ต้นๆที่จะคว้าแชมป์แต่ทว่าถ้ามองไปที่ขุมกำลังก็ไม่สามารถประมาทพวกเขาได้เช่นกันแม้ว่าทัวร์นาเมนต์ผลงานก่อนหน้านะครับผมอาจจะไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นักว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม Special เรื่องเฟียวเลียวมาเล่าของเรานะครับจะพาไปส่องเหตุผลที่อาจพาพลพรรคทัพอินซีเหล็กไปถึงฝันสอยแชมป์ยูโรสมัยที่สี่มาครองได้สำเร็จ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ สิ่งแรกเจ้าภาพประเด็นแรกเลยครับคือการรับเสือเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้มันย่อมเกิดความได้เปรียบอยู่แล้วกองเชียร์พร้อมหนุนหลังตีตั๋วเข้าไปชมสนามเต็มโควต้าที่มีการจัดการให้แน่นอนว่าการได้เล่นในบ้านของตัวเองคือสภาพแวดล้อมที่คุ้นชินนักเตะบางรายลงเล่นสนามเหล่านี้แทบทุกสัปดาห์กับต้นสังกัดอยู่แล้วหรือบางคนก็คุ้นเคยกับสนามเหล่านี้ในบ้านเกิดของตัวเองครั้งนี้ครับเจ้าภาพเยอรมันได้เลือกเมืองแข่งขันทั้งหมดสิบเมืองซึ่งสังเวียนที่จะถูกใช้งานบ่อยตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มไปถึงรอบน็อกเอาท์นะครับนั่นคือเมืองเบอร์ลินมิวนิกสตุตการ์ดและดอร์ทมุนด์ส่วนการเป็นเจ้าภาพของทัพอินซีเหล็กครั้งล่าสุดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่ทว่าครั้งนั้นเยอรมันไปไม่ถึงฝั่งฝันร่วงตกรอบรองชนะเลิศโดยการพ่ายกับฮอลแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อสองซึ่งนักเตะในชุดนั้นนะครับผมมีหลายคนชื่อดังไม่ว่าจะเป็นรูดี้โฟเลอร์เจอเกนคริสมันหรือโลธามัทอุสส่วนในครั้งนี้ครับเหล่าซุปตาของทีมยังคงติดทีมหลายคนไม่ว่าจะเป็นมานูเอลไนเออร์โยชัวคิมมิดอันโตนิโอโรดิเกอร์โทนี่ครอสเลรอยซาเน่และโทมัสมุลเลอร์ซึ่งในบางรายครับนี่อาจจะเป็นศึกยูโรครั้งสุดท้ายของพวกเขาแล้วอย่างเช่นโครสที่จะแขวนสตั๊ดหรือมุลเลอร์ที่ปัจจุบันตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ปีเข้าไปแล้ว เหตุผลที่สองทีมเริ่มลงตัว นับตั้งแต่ที่เยอรมันได้ยูเลียนนาเกลสมันเข้ามาคุมทีมนะครับผมทิศทางต่างๆก็เริ่มเข้าที่เข้าทางจากผลงานเกมอุ่นเครื่องที่มีเกมเอาชนะทั้งฝรั่งเศสและฮอลแลนด์ทำให้ผลงานของนาเกลสมันตอนนี้นะครับผมแบ่งออกเป็นชนะสี่เสมอสองแพ้ไปแค่สองเกมทัพอินซีเหล็กในเวอร์ชันปัจจุบันคือการผสมผสานระหว่างวัยเก๋าอย่างโรดิเกอร์โยชัวคิมิดกุนโดกันมาบวกกับพลังหนุ่มอย่างฟอร์เรนเวิร์สจามามูเซล่าและอเลสซานโดพาโลวิชทำให้เกิดความลงตัวที่มีมากมายขึ้นระบบหลักๆที่นาเกลสมันใช้กับทีมนั่นคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในรูปแบบที่ไม่ได้มีกองหน้าเบอร์เก้าขนาดแท้แต่ใช้ไคฮาแวตนะครับขึ้นไปยืนด้านบนเป็น false nine คอยประสานงานกับตัวรุกอื่นๆแต่ในขุมกำลังถ้าจะหาดาวยิงขนาดแท้ก็ยังมีฟูคุกหรือเดนิสอุนดาเป็นทางเลือกส่วนแนวรุกที่คาดว่ายึดตัวจริงได้แน่ๆนั่นคือจามามูเซล่าอยู่เพียงแค่ว่าจะถูกจับไปยืนบทบาทไหน เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องสองนัดล่าสุดนะครับใช้งานแตกต่างกันเกมเจอกรีซก็ยืนตัวรุกฝั่งขวาส่วนเกมเจอยูเครนก็ยืนฝั่งซ้ายส่วนอีกสองรายต้องแย่งกันก็มีกุนโดกันกับซาเน่และก็ฟอร์เรนเวิร์สขยับมาที่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับยึดตัวหลักแน่ๆนั่นคือโทนี่ครอสส่วนคู่หูจะเป็นโรเบิร์ตอันดริสอิลคายกุนโดกันปาสกาลกอตหรือว่าจะเป็นอเล็กซานดาพาโบวิชเชื่อว่านาเกลส์มันคงเลือกใช้ตามหน้างานและคู่แข่งที่เหมาะสมส่วนแผนกเกมรับทำไม่มีอะไรผิดพลาดแผง back four จะประกอบไปด้วยมิเทลสตัดโจนาธานท่าอันโตนิโอโรดิโกและโยชัวคิมิดส่วนในด่านมานูเอลนอยเออร์เฝ้าเสาเหมือนเดิมซึ่งจากที่ไล่เรียงกันมานะครับคุณจะเห็นว่าในแต่ละตำแหน่งเยอรมันมีคุณภาพโดยเฉพาะแดนกลางที่ผสมผสานความเก่าและคลื่นลูกใหม่ได้เป็นอย่างดีถ้าจำพอมีให้ห่วงก็อาจจะเป็นเรื่องของเกมรุกที่ไม่มีกองหน้าธรรมชาติแต่ทว่าฮาแวร์ตนะครับที่ผ่านมาก็พอทดแทนได้อยู่ดังนั้นเยอรมันในชุดปัจจุบันเริ่มจะมีความลงตัวที่มากขึ้นเรื่อยๆแผนงานของนาเกลส์มันเริ่มกลมกล่อมจากเกมอุ่นเครื่องที่ลงสนามมากตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และเหตุผลที่สามลบภาพความผิดหวัง โฟกัสกับสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆล่าสุดของเยอรมันนะครับต้องบอกว่ามีความผิดหวังเกาะตัวมากพอสมควรโดยเฉพาะในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์พวกเขาต้องจอดป้ายตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มพร้อมกับชัยชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเริ่มต้นตั้งแต่เปิดหัวพ่ายญี่ปุ่นไปหนึ่งต่อสองต่อด้วยเจ้าสเปน หนึ่งหนึ่ง แม้นัดสุดท้ายนะครับรอบแบ่งกลุ่มจะเอาชนะคอสตาริกามาได้สี่ประตูต่อสองนะครับแต่มันก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบซึ่งนั่นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมการร่วงตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็ดูรวดเร็วเกินไปสำหรับพวกเขาแม้ผลงานในภาพรวมจะไม่ค่อยดุดันและสวยงามตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มซึ่งจากความผิดหวังสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่ล่าสุดมันเป็นเหมือนพลังด้านบวกที่ทำให้พวกเขาต้องการจะเรียกพลังศรัทธากลับมาให้ได้และยิ่งการได้ลงเล่นในบ้านตัวเองก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้เขาก้าวไปเป็นแชมป์ให้จงได้และก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของโทนี่ครอสที่จะลงเล่นฟุตบอลอาชีพภายหลังเจ้าตัวประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบรายการนี้แน่นอนจริงๆครอสเคยหันหลังให้กับทัพอินซีเหล็กมาแล้วครั้งหนึ่งหลังจบยูโร สองพันยี่สิบ ทำให้มีส่วนร่วมในศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์จนกระทั่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียว่าจะขอ return กลับมารับใช้ชาติทีมชาติเยอรมันอีกครั้งในการลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โครสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในเส้นทางนักฟุตบอลโดยเฉพาะในระดับสโมสรพี่แกคว้าแชมป์มาหมดแล้วถ้าสมัยอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกหรือเรอัลมาดริดที่ซีซั่นล่าสุดก็ปิดฉากด้วยโทรฟี่แชมเปี้ยนส์ลีกส่วนกับทีมชาติโครสสอยแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสี่ ขาดกับเพียงแค่แชมป์ยูโรเท่านั้นซึ่งมันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของพี่แกแล้วแน่นอนว่ามันคงจะเป็นฉากจบที่สวยงามแบบสุดๆแล้วครับปิดฉากกับสโมสรด้วยแชมป์ยุโรปแถมยังปิดฉากอาชีพกับทีมชาติด้วยโทรฟี่เจ้ายุโรปเช่นกันซึ่งมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ